คันเจ้าของอยู่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกอันนั้น
ว่าครับ
เออเจ้าของอะไรแน่
กันเยกแม่บ้านเด้อ
ผัวใจนี่แยกแม่อ่อน
บาท
จะเอ้ยมันจะนี่แยกแม่มอจ้ะ จะเล่า
เกิดบ้านตั้งแม่บ้านตั้งลาว เว้าได้สองภาษา
น้อยเองนี่ได้สองภาษา
แป้งหน่อยก็ซื้อหลีก็สองบาทหก <laughs> ขึ้นไปสามบาทอยู่
อันบ่ได้อยากอันอยากเว้าเล่าเว้าผู้เดียว
ว่าผู้เดียว
เว้านำงัวนำหมูปติ <laughs> นำไก่กับกูเว้าคือกัน <laughs> เออหยาดมันหลง <laughs> หัดเว้าแด่หยาดมันหลง
อย่าอย่ามันหลง เออเว้าเว้าเสร็จแล้วอย่ามันหลง บ่มีหมู่เว้า สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผม ไปมั่วซั่วการท่องเที่ยวสโลแกน เที่ยวนานเพราะกลับบ้านไม่ค่อยถูก เที่ยวให้สนุกสุดๆแล้วหยุดตอนที่หมดตังค์ จากคลิปคราวก่อนนะครับทำการแลกเงินแล้วก็ซื้อซิมเรียบร้อยแล้วเดินทางต่อวันนี้นะครับข้ามจังหวัดเลยครับจาก ไม่ข้ามจังหวัดเลยนะครับข้ามจากดอยเป็นเจมาเปรียวิเฮียตอนนี้ผมเดินทางกำลังข้ามสะพาน แม่น้ำ เขาเรียกว่าตมเลกงตมเลอะไรไม่รู้ลืมละ ผมจะข้ามไปเที่ยวที่สตึงแตรงนะครับเที่ยวชมดูตลาดดูชาวบ้านการค้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ได้ยินมาว่าที่นี่ใช้ภาษา ลาวได้ อาทม
មានតាអងមាន
อาทมปรามป้วนอาตุยประมาณ
បាទបាទអាទូមកគីឡូបីពាន់អូ
เราผมใบฝน
បាទ
อืมอาตุยใครเกี่ย
អានេះមួយមែន
ប្រាំពាន់
មួយប្រាំពាន់
ครบ
បាទវិញ
ចានេះ
ตกปรุงได้ประมาณกิโล
អឺលើលើគេថាប្រហែលមួយរយណា
โอ้ผัดดิเบต
បាទបាទ
អាហ្នឹងមែនមួយគីឡូបីពាន់
มันมีเจ้าของมาให้เขานะ
อืม
มันมีเจ้าของมาให้เขา
บ่
เจ้าของยังแค่แน่
อืม คันเจ้าของอยู่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกอันนั้น
ว่าครับ
เออเจ้าของอะไรแน่
กันเยกแม่บ้านเด้อ
ผัวใจนี่แยกแม่อ่อน
บาท
ใจนี่แยกแม่อ่อน
แจ
จะเอ้ยมันจะนี่แยกแม่มอจ้ะ
<laughs> กันแจตั้งแม่ตั้งลาว เออเนาะ ยมเนาไทย
เราต้องการไทยบ่
อ๋อแต่ยังมาไปไทยเดินเลง <laughs> สตึงแตรงรีสอร์ท แปดร้อยเมตร นี่ครับ แถวนี้พูดลาวกันได้ด้วยครับใช้ภาษาสื่อสารได้ทั้งเขมรทั้งลาว ที่จังหวัดสตึงแตรง
อ่าจังหวัดทั้งแตรง
เนี่ย จังหวัดสตึงแตรงภูมิไอหนึ่ง บ้านยังครับ
บ้านไม้
บ้านไม้
เนี่ยเขาไป
เขาไปนี่
เนี่ยทางเขาเขาไปหอย
เออ
มีมีบอลหลินบอลอีทางตัว
มีหยังก็
มีโยมีเครื่องกินเครื่องอีช่างน่ะ
โอ้
เขาไปนี่เลยบอกเขาเลยโลด
ไกลบ่ ไกลบ่
บ่ใกล้ดอกล้างป้ายดอก
ลักป้าย
เอ้ย
โอ้กิโลหนึ่ง
กิโลป้ายจะหน่อย
โดย โดยโดย แล้วทางดีบ่ <laughs> ทางทางบ่ขี้หลายบ่
ก็บอกขี้ลายไปไหนดอกก็เป็นบัญชีได้แล้ว
เพราะ เป็นจังซี่นะมันก็บ่บ่ตมบ่มีขี้ตมเนาะ
โอ้ย ว่าหามันมีขี้ต้มมีน้ำจะน้อยจะน้อย
โอ้ จะให้ลาวอัดจ้ะ
อันนั้นบ่เป็นดอก
อ๋อ
ลูกเขมร
เป็น อ๋อเยติขแม่อัดอัด
เรียกแม่
อัดจะลาว
ออกจะเล่า
เกิดบ้านตั้งขแม่บ้านตั้งลาว เว้าได้สองภาษา
ขน้อยเองนี่ได้สองภาษา
โอ้
ลาวก็ได้เขมรก็ได้
โอ้เก่งเนาะ เก่งหลายกสันเออ
ก็บ่เป็นแต่ไทยครับ
เขา ไทยกับลาวเว้าคล้ายๆกันครับ
อ่าว่าคือกันหากแต่ว่า
กินข้าวกินข้าว
เวียดนามช่างนี่โอ้ยด่าแม่ก็ด่าไปก็ด่าว่าเวียดนามมา
<laughs> เว้าใกล้ๆกันแต่เวียดนามบ่ฮู้
บ่ฮู้ดอก
ไทยไทยไทยกับลาวไว้เว้าคือๆกันเหมือนเหมือนกัน
หันลาวเหนือหันก็คือ ฟังได้
อืม เนี่ยผมอยู่ ผมอยู่สตึงแตรงนะเห็นไหมครับตึงแตรงรีสอร์ทภาษาเขมร แถวนี้เขาสื่อสารด้วย ภาษาลาวได้พูดลาวกันได้เยอะนะครับพวกแถวตลาดพ่อค้าแม่ค้า
ไง
ตามร้านค้าต่างๆ เนี่ยเข้ามามาเล่นกับแกแกคุยลาวได้พอดีแวะซื้อข้าวหลามเพิ่นเพิ่นเอิ้นภาษาลาวเพิ่นเอิ้นหยังอันข้าวข้าวหลาม
มังคลาม
บักข้าวหลาม
เอ้ย
คันคันภาษาไทยก็ข้าวหลาม
เขาลามบ่หัน
ข้าวข้าวหลาม
เขาลามนอกภาษาไทย
ภาษาไทยคันลาวกับบักข้าวหลาม
ลาวเหนือก็คือกันกับลาวนี่แหละ
บ่อ๋อแล้ว เขมรเขมรเฮาไอ้
ทำไมฮากะล้าน
กลาน
อ่า
อ๋อ เขมรเรียกกุลานข้าวหลาม หลานๆกำลังซื้ออยู่ครับปุงปุงจอติง จอติงนานเยลาวบานละแต่คนคนเมียนติดเจริญบ่เนาะเมียนกิแจ้บ่โดยตามภาษา
ฮะ
เพิ่นเว้าลาวกันกันได้หลายบ่ทางพุ่น
บ่แต่เพียงที่แต่ไปลาวแน่เขมรแน่
อ๋อ หลายๆแต่ผู้เฒ่าเนาะ
หลายแต่ผู้เฒ่าลาว
คันคันเล็กน้อยก็
ก
บางคนก็เว้าได้
็ ฟังได้ครับว่ามัน
อืม ยายจักปีแล้วครับอายุ
ฮะ
ยายอายุจักปีแล้ว
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เด้อ
โอ้ แข็งแรงเนาะอยู่กับลูกหลานแข็งแรงแข็งแรงสัน <laughs> อายุเจ็ดสิบปีแล้ว ทานนั่นซื้อเขามาบ่
ถือมาถือแต่ว่า
สอบเท่าไหร่อยู่นี่
สอบหมื่นห้า
โอ้ อ่า
น่าหันนะหมื่นเท่าได้ในในไทย
ประมาณ อุ้ยไทยนี่สอบสองร้อยกว่าบาทสองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นบาท
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่า
สองร้อยห้าสิบปี ปีหมื่นประใบ ขแม่ สอบหนึ่งปุ๋ยสอบปุ๋ยหนึ่งนี่ครับ
สอบหนึ่ง
เนี่ย ใส่จนเต็มเลย <laughs> อย่ากัดอย่ากัด
นี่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 
อืม อืม
เย้ หมอโชว์ปรุ
เฮ็ด เฮ็ด
มุกเดียวเออ
นานเป่าคอมเมนต์อีก <laughs> ได้ทั้งลาวทั้ง
โกนาขแม่
บาส
โกนเวทเรียนนุเบียโกนขแม่
อ๋อครับครับ ไปผมเดินจักกิโลเหรอครับ
ใช่
ไปชายเดินจักกิโลไกลบ่
โอ้บ่ ไกลเติบไกล
จักลัก
โล บ่แปดสิบหลัก
โอ้ไกลแห้งว่าแต่มันใกล้ๆสิเล่นไปเล่น
โอ้ย ถ้าไปดอกปานนี้นี่
ครับเออ
สามหอนี่คือได้มืด
ครับ
เจ็ด เก้าโมงสิบโมงจะขึ้นผมก็ยักที่หอ
คำแล้วเนาะ
ค่ำนะ
ซ้ำจะออกเมื่อไปเปียไปเฮียอีกอ่ะฮู้ <laughs> ใจดอกขแม่ ใจดอกขแม่เป็นหอดเล่า โอ้แน่นอน เก่งแห่งเด้อไปใหญ่ นี่ครับสตึงแตรงรีสอร์ท วัวเยอะมากเลย นั่นมอไซค์พนมเปญ ร้านอีกเขมรกัมพูชาอยู่พระวิหารเหตุงานอยู่ธนาคารอยู่พระวิหารนเปรียเฮีย
អ្នកព្រះវិហារ
อ่า
ขยมแต่ไทย
ได้บ่เป็น
<laughs> โอ้ฝรั่ง ฝรั่งขับรถ
เรียกเขาเข้าไปในลาน
เมียน
ลานเขาไปใน
มันมีอย่างไรอยู่ในหัน
ของกินข้าวสารไปจักว่า
ของกิน
เครื่องหวานเครื่อง อีสานครบโลดนะอยู่หัน
เขาไปนี่เนี่ยบ่
แนวนี้เนี่ยทางเขาในลานเขาเข้าไป
มันเป็นมันเป็นตลาดบ่ครับ
บ่มีตลาดดอกตลาดเขาอยู่ข้างแตกพูด
แต่ว่าคือคือคือว่าเขาเขาไปหลายกันสัน
โอ้อาหาร
เป็นหมู่บ้านบ่หรือจังไหน
ไปเมื่อ ห่างเขาขายของพุ่นติ
ห่างขายของ
ทางนี้นี่เออ
กันแรงหลวก
เดี๋ยวไปอะทางโน้นก็เตียน่าจะเปียกก็ได้เสียอ่ะเปรย์เนาะ
นั่นเป่าคอมเมนต์มาเนาะ โอ้เขาน้องไปเมียนเพลาติดจ้ะ
เมียเพลาเต้าข้างขอมดอล ขอมเลยเมียในรีสอร์ทมวยเดียในขอมเนาะ
อ๋อ บ้า
เมียนปีก็แรงได้รีสอร์ท
บ้าบ้า ไปจ้ะขอบคุณขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ สนอยสนอยขอบคุณเจริญขอบคุณหลายๆ
เออเออเออไปอยู่ทุกสบายแล้วเด้อ
ครับขอบคุณหลาย อยู่อยู่กับลูกกับหลานแข็งแรงเด้อยายเด้อ
อยู่กับน้องอยู่กับน้อง
บ่อยู่กับน้อง
แม่น้องคุณมาป่าอยู่ไหนอ่ะ
อ่า ให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อยาย
เออเออสาธุจ้า
เดี๋ยวบัดนาได้มาเที่ยวอีกครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
นี่ป้าย แกนสเบิร์กเบียร์ เข้ามาเล่นกับแกครับเอาเล่าเสย <laughs> ได้ทั้งเขมรได้ทั้งลาว แกพูดได้ทั้งภาษากัมพูชาทั้งเขมรแล้วพูดได้ภาษาลาว เนี่ยแกนสเบิร์กเบียร์ครับ เออก็นี่เหมือนกันครับ แถวๆนี้เป็นกันใช้ภาษาเก่งกันเยอะนะที่ตลาดก็เยอะนะครับเดี๋ยวแวะตลาดลองคุยคุยดูครับ เกิดมันแจ้เหยเกิด เกิดมันแจ้เหย แกบอกแกฟังลาวออกแต่แกไม่ได้พูดไม่หัดพูดเหมือนกันแต่ฟังรู้เรื่อง นี่ก็ร้านดัดบ่แอง
បាទ
ดัดบ่แอง มวยขโมยจริง
ដុត ម៉ោងបួន ព្រឹកហើយ
บาท
ដុតម៉ោងពីរ
ดัดโมงปี
បាទ
โมงปีปรึกดัดจับเริ่มดัด
បាទ
แกแกก็แกก็เผาเรื่องไงอ่ะ
បាទ
คือเรื่องไง
អី
ดัดเรื่องไง
បាទ
อ๋อแกก็แกบอก สองโมงเช้าแปดนาฬิกาแกก็ลุกเผาข้าวหลามขายทุกวันครับอยู่นี่ ไม่ถนัดพูดเหมือนพี่สาวแกคนที่ผมสัมภาษณ์เมื่อกี้ <laughs> นี่ครับที่กัมพูชาดูมิเตอร์ไฟเขาไม่เหมือนเราดูมอไซค์การแต่งตัวต่างจากเรา <laughs> ดูมอเตอร์ไซค์แต่หมานี่เหมือนกันนะครับ <laughs> สี่ขาเหมือนกันเลยหมา เด็กๆจะไปเรียนละ เอ้าใส่ละบ่ไปบ่
ไป
ใส่ละคนหนึ่ง
ถ้าพอมันไปส่ง
โอ้
พอมันไปส่ง
ให้พอไปส่ง
เออ
เอาเวจูนตอสลาริน
เออ
ไม่จิลจองคือจิลให้หนึ่ง <laughs> โอ
คือโทรไป้
เจาะจำเอาถ้าพอไปซื้อสมุดปลูกมันอยู่บ่
ปลูก
ปลูกจักจักหัดจักไร
สองสองครึ่งเออ
สองหัด อะไรอยู่ตัวละสิกิโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้อยู่พี่
กิโลไอ้วะกิโลไผ่
ลำลงมี
อืมอันน่ะ
โอ้ไทยเตอ
ไลเตอร์นี่นะ
บ้านไทยให้อยู่อยู่พุ่นอยู่พุ่นก็สามบาท
อืม
สามบาทหกแต่ว่าบัตรไปขายหลายๆแต่หักแป้ง
อืม
เบื่อมันเศร้าวัดแป้งกันละว่าแป้งบ่เต็มแป้งหน่อยก็ซื้อหลีก็สองบาทหก
อืม
<laughs> ขึ้นไปสามบาทอยู่
ทางผีแพงกลัวเนาะ
แพงกว่าอยู่เขาเขาเขาวัดแป้งบ่เอาไปขายบ่มีวัด
ไม่จ้ากดอก
จังไดก็สร้างแบบ
ผมก็เคยขาย
เขาก็ให้สามบาทคือเก่าบ่บ่วัดดอกตัว
ลูกผมไปขาย สิบโต
โอ้งอสิบตัว
สิบโตสิบโตกับอันหน่อยอันใหญ่
ว้าวครับจะว่าเปียกเธอจะคอย
อื
<laughs> ลายหนึ่งสัน
ม หลายปานใด
ขายแน่ละบ่
ขายได้ละ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาให้แพงบ่ตัวตัวใหญ่ๆตัวเถิกนี่
บ่แพงปานใดดอก
ประมาณได้ได้จักหมื่น
หมื่นหมื่นห้าหมื่นสามหมื่นตามพริกตามผมนะ
หมื่นห้า ก็ก็ คืออยู่ตัวสัน
อืม
<laughs>
อันบ่ได้อยากอันอยากเว้าเล่าเว้าผู้เดียว
ว่าผู้เดียว
เว้าน้ำงัวน้ำหมูปติ
<laughs>
<laughs> น้ำไก่กับกูเว้าคือกัน
อย่าอย่ามันหลง
<laughs> เออหยาดมันหลง <laughs> หัดเว้าแด่หยาดมันหลง
เออเว้าเว้าเสร็จแล้วอย่ามันหลง บ่มีหมู่เว้า ไปเรียนอยู่ไสเรียนงวก
หุ่นอยู่อันสเตีย
สเตียโอ้พุ่น
อืม
ทางออกพุ่น
เออมาทีเอ้ยมี
คลีนกันไฮธรรมดาแค่ภาษา
อันขัดเราเฮ้ยไงเนี่ยขัด
ครับจากที่เมื่อกี้นะครับ ที่ไปตระเวนเที่ยวดูชาวบ้านนะครับ แล้วเขาก็ พูดภาษาลาวได้เป็นส่วนมากเลยแหละครับ หลายๆคนแต่ผมไม่ได้คุยในตลาดเพราะว่าเกรงใจเขาค้าขายกันอยู่ บางทีเด็กๆก็ ก็พูดได้ออกเดินทาง กลับเปรียวเฮียครับ จากจังหวัดสตรึงแตรงกลับที่จังหวัดเปรียวเฮีย แล้วก็พรุ่งนี้จะไปทางไหนต่ออีกยังไงนั้นนะครับ ลองติดตามชมกันดูนะครับ ว่าผมจะไปพบเจออะไรอีกบ้าง หลังจากคลิปนี้นะครับ ที่ตระเวนเดินเที่ยวก็ปรากฏว่ามาพบกับคนเขมรที่ สามารถพูดลาวได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ บางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแค่คุยๆกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ติดตามชมคลิปคราวหน้าฝากทั้งสองช่องทางด้วยช่อง YouTube พงษ์จินดาบรรลัยยนต์ และก็เพจ Facebook ไปมั่วซั่วการท่องเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม กันด้วยนะครับ ฝากพี่น้องทางด้าน กัมพูชานะครับบางปะโอน กัมพูชีบาทចង់ឲ្យខ្ញុំទៅថតអូអែណាមានអីចម្លែកប្លែកខ្លះក៏សាអាច comment ចូលមកបានខ្ញុំនឹងទៅធ្វើ វីដេអូឲ្យបងប្អូនទូទាំងពិភពលោកបានមើលបាទមកទស្សនាដើរលេងក៏អរគុណ ផ្ញើ Subscribe តាមដានផង คลิปนี้ก็คงจบเพียงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ